โอเค สวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเฮียพาเฮงนะครับ วันนี้เราอยู่กันในส่วนของ XO นะครับนะอยู่กันในเกม Witch's Brew นะครับผมแปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้มีทุนมาที่ 3,000 ผมจะจัด free spin นะครับนะแต่ว่าทีเดียวจบๆไปนะครับนะ ไม่ต้องมาพูดพร่ำทำเพลงกันเลยครับ ซื้อไปที่ 2,500 ครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะใครสนใจอยากเล่นเกมแบบนี้นะ ผมแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะครับ อยู่ใต้ล่าง description นะครับผม อะไรเอ่ย
What?
อะไรวะเนี่ย มากันแบบไม่รู้อะไรเลยนะครับปาบเข้าไป ว่าไม่ดีแล้ว มีตัวเพลงเข้า น่าจะเป็นตัวเพลงด้วยแหละ คืออะไรวะ มันคืออะไรวะ เรียนรู้กันไหมครับ Mystery Symbol คืออะไรวะ เฮ้ Mega Win <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอาเรื่องวะ โอ้ถ้าไอตัวนี้เข้ามันจะ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจจะต้องอย่างน้อย3ตัวขึ้นไปนะคิดว่านะ2ตัวไม่น่าได้เฮ้ยได้ด้วยเหรอ เฮ้ย2ตัวก็ได้วะ เฮ้ยโอ้ยเรียบร้อยทุกคนอย่างนี้แจม บึ้มไปดิครับผมอีก 3,000 mega win ไปดิครับผมแตกกระจุยกระจายอย่างนี้ เอาอีกแล้วร้องขอชีวิตอีกแล้ว แตกอย่างนี้ร้องขอชีวิตกันแน่นอน อุ้ยไม่ธรรมดาอื้อหือไม่ธรรมดา รอบสุดท้าย โอเคจบนะฮะอยู่ทำไมครับผม เรียบร้อยครับผม โอ้โห เกมแม่มดครับผมมหัศจรรย์ครับผมพลังแห่งเวทมนต์แน่โอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบาย